มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รัฐปล่อยกู้แรงงานนอกระบบ รับงานทำที่บ้านได้สูงสุด 50,000 ดอกเบี้ยต่ำ กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานสนับสนุนให้แรงงานนอกระบบ กลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยในปีงบประมาณ 2564 ตั้งเป้าปล่อยกู้ให้แก่ผู้รับงานไปทำที่บ้านวงเงิน 7 ล้านบาท เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 ถึง 30 กันยายน 2564 แบ่งเป็นรายบุคคลวงเงินกู้ไม่เกิน 50,000 บาท และกลุ่มบุคคล วงเงินกู้ไม่เกิน 300,000 บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3 ต่อปี ระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้นไม่เกิน 4 งวดนะคะ ตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 4 เงื่อนไขและก็คุณสมบัติผู้กู้ค่ะ 1. รายบุคคลต้องเป็นผู้รับงานไปทำเองที่บ้าน ที่จดทะเบียนกับกรมการจัดหางานนะคะ มีผลงานแล้วก็มีรายได้จากงานหรือว่ามีหลักฐานการทำงานรับงานไปทำที่บ้าน จากผู้จ้างงานที่มีทรัพย์สินหรือว่ามีเงินทุนไม่น้อยกว่า 5,000 บาทค่ะ ไม่เป็นผู้ล้มละลายและต้องไม่เคยเป็นผู้ถูกดำเนินคดีหรือว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินของกองทุนนะคะ 2. รายกลุ่มบุคคลกรณีกู้ไม่เกิน 200,000 บาท ต้องเป็นผู้รับงานไปทำที่บ้านที่จดทะเบียนกลุ่มบุคคล กับกรมการจัดหางาน มีผู้นำกลุ่มแล้วก็สมาชิกกลุ่มกู้ร่วมกันไม่น้อยกว่า 5 คนนะคะ กรณีกู้ตั้งแต่ 200,000 บาทจนถึง 300,000 บาท ต้องมีผู้นำกลุ่มแล้วก็สมาชิกกู้ร่วมกันไม่น้อยกว่า 6 คน มีผลงานแล้วก็มีรายได้จากการงาน หรือว่ามีหลักฐานการรับงานไปทำที่บ้านจากผู้จ้างงาน มีทรัพย์สินหรือว่าเงินทุนในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มร่วมกันนะคะ ไม่น้อยกว่า 10,000 บาท ไม่เคยเป็นผู้ถูกดำเนินคดีหรือว่าอยู่ในระหว่างดำเนินคดีเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินกองทุน สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งทั่วประเทศนะคะ โทรศัพท์ 1506 กด 2 ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ